สวัสดีตอนสายๆครับ หามาจนตะวันโด่งแล้วครับยังไม่เจอผึ้งเลยครับตัวก็ไม่เห็น พอดีเหลือบไม่เห็นมิ้มอยู่ข้างในนี่ครับสงสัยต้องจัดมิ้มแล้วละครับ ผึ้ง สงสัยจะ เปอร์เซ็นต์ล่อยหลอครับสงสัยจะไม่เจอครับ พานผึ้งแถวบ้านผมนี่เยอะมากครับ เจอไว้ตรงไหนก็ไม่เหลือ ต้องจัดมิ้มแทนแล้วครับ เจออะไรก็ต้องเอาเลยครับ ตะวันโด่งแล้วครับ อากาศเริ่มร้อนแล้ว นู่นแหละครับผึ้งมิ้มครับ เดี๋ยวต้องจัดมิ้มกันแล้วครับไม่ไหวผึ้ง หายากครับเขตบ้านผมช่วงนี้ เจอไว้ตรงไหนเขาก็ลนทิ้งกันหมดพานผึ้งโหเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเล่นมิ้มกันดีกว่า ไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่า เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปจัดมิ้มกันครับ ผึ้งหายากครับช่วงนี้ครับ เจอว่าตรงไหนก็ไม่เหลือ โอ้โห ตัดยากอยู่ครับน้ำหวานก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพอๆครับ ว้าย น้ำหวานก็พอๆอยู่ครับน้ำหวานไม่ค่อยดีครับ เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันต่อเรื่อยๆครับไปครับ มาเจอนี่อีกรังครับมิ้มครับ เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวตั้งกล้องครับจัดการครับ ไปสโลว์กันครับ โอ้ เหลืองกินไหม แหมกำลังสวยกำลังกินเลยครับเนี่ยครับ มิ้มรังสวยๆเลยครับ สวยงามครับ สักครู่ครับ มาเจอนี่อีกรังครับมิ้มครับเนี่ยครับ หลังงามๆเลยครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวจัดการครับสักครู่ครับ ไปจัดการกันครับ ช่วงนี้ผึ้งไม่ค่อยจะมีครับต้องเล่นมิ้มไปก่อนครับผึ้งหายากมากครับ ตรงไหนเขาก็เล่นหมด จัดการมิ้มกันดีกว่า โอ้ก้อนน้ำหวานที่ดีสวยๆดิ โอ้เขียดมันหนีบมือเนี่ยว่ะกู น้ำหวานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ โอ้ยแดงว่ามันกู น้ำหวานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับช่วงนี้ครับหลุดจากพายุเข้าครับ ก้อนน้ำหวานก็เลยจะออกจะฝ่อๆสักหน่อยครับ มันก็ไม่ฝ่อครับแต่ก้อนมันจะเล็ก กว่ากว่าตอนที่พายุเข้าสักหน่อยครับ ไปครับไปหาที่อื่นกันต่อครับ ขี่รถมาเรื่อยครับหลังจากได้มิ้ม รู้สึกว่าจะมีตัวผึ้ง กินก้านมันครับอยู่สองสามตัว บินมาจากข้างหลังผมครับไม่รู้มาจากตรงไหน เนี่ยครับตอมอยู่เนี่ยครับ ตัวไม่เยอะครับแต่แต่พอมีอยู่ครับ นู่นครับข้างในนู่นน่าจะหลายตัว เอ้า เหมือนจะบินข้ามหัวผมไปเนี่ยครับข้างหลังครับ เหมือนจะไปทางเนี้ยครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่นู่นต้นนึงไกลๆนะครับไม่รู้จะถึงนู่นหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่า จะอยู่ตามพุ่มนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวขอดูสักครู่ครับว่าจะบินไปทางไหนครับ จะไปตรงไหนแน่ มาทางนี้ครับ เดี๋ยวลองไปดูตามพุ่มไม้สามสี่พุ่มข้างหน้านะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าเนี่ยครับแวบออกมาแล้วครับ ไม่รู้มาจากไหน จะอยู่ถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปครับไปเดี๋ยวไปค้นดูตามพุ่มไม้ต่ำๆนี่ครับเผื่อจะฟุกได้ผึ้งสักหลังครับไปครับ บินผ่านแวบแวบไป ไม่น่าใช่พุ่มนี้ครับเพราะไม่มีตัวเข้าออกให้เห็นเลย น่าจะทางโน้นเลยครับจะเป็นตรงไหนเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองดูพุ่มนี้กันก่อนครับ ไปอยู่ถึงไหนก็ไม่รู้ ดูตรงนี้ก่อนครับ ไม่มีครับพุ่มนี้ ผ่านครับ หนึ่งพุ่ม ไม่มีไม่มี ไปดูข้างหน้ากันอีกครับน่าจะเป็นข้างหน้านู้นเลยครับไปเรื่อยๆ บินแวบๆแวบๆผ่านไปทางนี้ครับ ไปครับ มาถึงพุ่มที่สองครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าจะอยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีอะไรผิดสังเกตครับไม่มีตัวเข้าออกให้เห็น อ้ายอยู่ไหนหนอ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า เผื่อจะซุ่มอยู่ ยังไม่เห็นมีอะไรครับ ไม่มีครับไม่มี ยังไม่มี ยังไม่เห็น พุ่มนี้ไม่มีครับไปต่อกันข้างหน้าเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเป็นต้นมะขามครับไม่รู้จะใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ สงสัยยาวครับไกล ไปครับ มาถึงพุ่มมะขามครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จะอยู่ในป่ามันเก่านี้ก็ไม่รู้ครับ พุ่มมะขามนี่รู้สึกว่าจะ เหมือนจะไม่ใช่หรือยังไงครับไม่เห็น ยังไม่เห็น โอ้ย อันนี้หรือเปล่าเนาะ โอ้ยตายเลย โอ้ยน่าจะตัวนี้ครับนิดเดียวนี่ครับ เนี่ย เท่าขยุบมือเนี่ยครับ โอ้ยโดนอีกแล้วครับผมวันนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยครับ เกาะอยู่เท่าขยุบมือเนี่ยครับ ตายตาย อือหือตายเลยวันนี้ไม่คุ้มค่าเลยครับเนี่ยครับ มีตัวนี่แทบจะนับตัวได้เลยครับมีอยู่สักขยุบมือเดียวเนี่ยครับ โอ้ยเซ็งเลย โอ้ไปไปไปเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันเรื่อยๆดีกว่าครับ มีอยู่สักขยุบมือเดียวครับนับตัวได้เลย ตัวบินเข้าบินออกมาช่องนี้ครับเห็นเลย ไปครับ